สวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชค สิบสอง ราศีครับ วันนี้ สามสิบ ธันวานะครับ มาลุ้นเลขนำโชคกันต่อนะครับ ก็ขอให้สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ รัฐบาลจะได้มีเงินนะ ที่ มาช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับ ก็ขอให้ใช้พิจารณญาณในการเชื่อนะครับ เพราะว่าแล้วแต่ บุญวาสนาโชคชะตาแต่ละคนนะครับ โอกาสถูกมันก็มีน้อย ก็ขอให้ ใช้เงิน ในความเสี่ยงอย่างระมัดระวังนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สร้างผลงานพอใช้ได้นะครับ ให้ ห้าแปด กับ เจ็ดห้า บนนะครับ มันมาออก แปดห้า ล่างนะครับ แล้วก็ ห้าเจ็ด บนนะ แล้วก็ให้ ห้าเจ็ด ล่างดันไปออกบนอีกนะครับ นะแต่บางคนก็ฟังคลิปของผมเนี่ยนะครับ เขาไปจับประเด็นก็ได้ตัวเลขเด่นๆเข้าไปนะครับ ก็สามารถ ตีเป็นตัวเลขได้นะครับ ถูกก็มีนะ อย่างงวดที่แล้วเนี่ยที่ผมให้เลขเด่นๆไปนะครับ สามห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้า สามห้าหกเจ็ดแปด นะ งวดที่แล้วตัวเด่นๆนะ แต่ว่าผมไปตี เลขมันไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับ แค่กลับหัวกลับหาง บางคนไปกลับสลับตัวเลขก็ถูกนะครับ มีแต่เฉียดตัวโต๊ดก็นะ เจ็ดกับห้านี่เยอะนะครับ หลายตัวแต่ว่ามันออกเบิ้ลนะ ถ้าไม่เบิ้ลน่าจะถูกโต๊ดนะครับงวดที่แล้ว โอเค ก็ ลองมาลุ้นกันต่อนะครับ เล่นด้วยความระมัดระวังงวดที่ สิบหก ธันวาเมษก็เข้า แปดห้า นะครับ แปดห้าเจ็ด นะครับแหมถ้าเจ็ดห้าเจ็ดก็สามตัวตรงเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มเข้า ห้าเจ็ด นะครับนะเจ็ดห้าหนึ่งนะ ถ้าไม่โต๊ดไม่ออกโต๊ดก็มีสิทธิ์ลุ้น เลขโต๊ดนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เบิ้ลนะไม่หามนะครับ ต่อไปดูงวดใหม่นะครับ นะ <coughs> ก็เลือกเอานะครับ เลขมันมีหลายตัวนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ บางคนก็ ถูกเลข ราศีนะครับ ในสามปีที่แล้วนะครับ ราศีพิจิกเข้าสามตัวตรงนะครับ มีเฮกันใหญ่นะครับ ช่วงนั้นผมไปต่างจังหวัด โทรศัพท์แทบจะสายไหมนะครับ คนบางคนถูกกันหลายแสนนะ บางคนถูกทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดินนะฮะ โอเค แต่ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ราศีที่ โชคลาภเด่นก็มีมิถุนนะครับ แล้วก็ ราศีมิถุนนะ ดาวพฤหัสอยู่ลาภะนะครับ ถ้าใครมีดาวพฤหัสเป็นสีจรมาทับดาวคู่มิตรนะครับ ถ้าใครมีดาวคู่มิตรสัมพันธ์ดีนะก็มีโอกาสลุ้นนะครับ อาทิตย์มิตรกับครูจันทร์โสมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับ ราหูกับเสาเป็นมิตรต่อกันนะครับและดาวคู่มิตรต้องมาอยู่ในเรือน อริมรณะวินาศนะครับถึงจะมีโชคลาภนะ ยิ่งอยู่เรือนกระดุมพระลาภะยิ่งเด่นเลยครับหรือเมล็งลัคนาปัตตนิเนี่ยนะครับ งวดนี้นะครับ เด่นนะ ตัวเลขไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะครับทางโหราศาสตร์นะ ไม่เหมือนงวดที่ผ่านมาค่อนข้างจะเด่นมากนะครับ ก็ใช้พิจารณญาณในการเชื่อแล้วกันนะครับสองห้าเจ็ดแปดนะครับ หาทางเอาไปประกบกันแล้วกันนะครับบางทีผม พูดออกไปเนี่ย คนใช้พิจารณญาณแล้วก็ ฟังให้ดีฟังหลายๆรอบนะครับก็เอาเลขไปประกบกันดีๆเขาก็ ถูกนะครับทั้งๆที่ผมเขียนให้ผิดนะแต่เขาก็ไปทำถูกจนได้ ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ เลขที่เด่นๆก็มีเลขสองห้าเจ็ดแปดนะครับไม่รู้ต้องไปหาตำแหน่งเอาเองแล้วกันนะครับ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดที่แล้วก็ได้นะครับ นะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกันก็แล้วกันครอบครัวผมตอนนี้ก็ติดโควิดกันเกือบหมดแล้วนะครับผมยังรอดอยู่คนเดียวตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ท่องเที่ยวปีใหม่ไปเยี่ยมพ่อแม่นะครับ ญาติพี่น้องสนุกสนานกันให้เต็มที่ขับรถขับราก็อย่าประมาทอย่าดื่มเหล้านะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสวัสดีครับ